วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ นวนิยายบู๊แอคชั่นมันทุกตอนที่ได้ฟังตามสไตล์สยุมภู ทศพล สงครามเคมี ไม่มีลายนิ้วมือ มิสเตอร์แดเนียลไม่มีลายนิ้วมือ แปลกประหลาดมาก ผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยครับสารวัตรแน่ใจหรือครับเนี่ย ผู้กองชัยธวัฒน์ย้อนถามขึ้นมาอย่างแปลกใจ มิสเตอร์แดเนียลไม่มีลายนิ้วมือจริงๆผมขอยืนยันเลยอะนิ้วมือทั้ง10 นิ้วมีแต่รอยแผลเป็นเต็มไปหมด คล้ายๆกับจะโดนน้ำร้อนลวกหรือได้รับอุบัติเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง ร้อยตำรวจเอกสุรชาติยืนยันด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแล้วลายนิ้วเท้าล่ะคะ คราวนี้อิ่มดาวเป็นฝ่ายสอดถามขึ้นมาบ้าง กองพิสูจน์หลักฐานกรมตำรวจไม่เคยเก็บลายนิ้วเท้าผู้ต้องหา ร้อยตำรวจเอกสุรชาติย้อนออกไปด้วยน้ำเสียงฉุนๆก็โบราณโบราณแบบนี้นะสิแผนกพิสูจน์หลักฐานของตำรวจไทยได้ล้าหลังไปเต่าคลาน อิ่มดาวกระแทกเสียงท่าทางบังเกิดความฉุนเฉียวอย่างสังเกตเห็นได้ชัดเนื่องจากคำย้อนของนายตำรวจผู้นั้น คุณพูดเหมือนกับจะมาชวนผมทะเลาะ คุณถามอะไรผมก็บอกพวกคุณไปตามอำนาจหน้าที่เท่าที่ผมจะบอกคุณได้ จะให้ช่วยเหลืออะไรอีกผมพร้อมเสมอแต่ขออย่างเดียวอย่าชวนผมทะเลาะด้วยเท่านั้น เมื่อเห็นหญิงสาวมีท่าทีฉุนเฉียว ร้อยตำรวจเอกสุรชาติก็เลยพูดเป็นเชิงเหน็บอิ่มดาวออกไปด้วยน้ำเสียงขรึมๆเล่นเอาอิ่มดาวค้อนและลุกขึ้นด้วยท่าทางโกรธจัดดิฉันจะไปรอที่รถก่อนนะคะถ้ารู้ว่าผู้กองจะพามาพบคนเจ้าสมบัติสำนวนกวนประสาทแบบเนี้ย ดิฉันนอนอยู่ที่บ้านยังจะสบายอารมณ์มากกว่า หลังจากพูดกระแทกกระทันนายตำรวจหนุ่มซึ่งเป็นคนแย่ให้เธอบังเกิดอารมณ์บูดจนหนำใจแล้ว อิ่มดาวตุปัดตุป่องออกไปรอผู้กองชัยธวัฒน์ที่รถข้างล่างโดยไม่กล่าวคำอำลาใดๆทั้งสิ้น ผมต้องขอโทษด้วยนะครับทำงานกับผู้หญิงมักจะเกิดเรื่องจุกจิกแบบนี้เสมอแต่ฝีมือเธอก็เฉียบขาดจนผู้ชายบางคนเทียบไม่ติดเลย อย่าไปถือสาเธอเลยนะครับ ผมอยากทราบทิศทางมิสเตอร์แดเนียล หลังจากขอโทษขอโพยร้อยตำรวจเอกสุรชาติ ผู้กองชัยธวัฒน์ก็ยิงคำถามเข้าหาเป้าหมายทันที ปกติมิสเตอร์แดเนียลจะมารับส่งคุณเต็มดวงโชติรัศมี นักร้องสาวแซนนี่ไนท์คลับเป็นประจำ มิสเตอร์แดเนียลชอบมั่ว partner ชอบเล่นม้า ผมพยายามสืบหาเป้าหมายในการเดินทางเข้ามาในเมืองโคราชของมิสเตอร์แดเนียลอยู่นะ แต่ก็ไม่พบว่าบุคคลเนี่ยประกอบอาชีพอะไรเป็นหลักเป็นฐานนะ สถานที่พักอาศัยก็คือโรงสีของเสี่ยวิชัยนพกิจนราธรสกุล เจ้าของฮวงซุยที่พวกคุณขึ้นไปเคลียร์เมื่อคืนยังไงล่ะครับ ประโยคสุดท้ายร้อยตำรวจเอกสุรชาติพูดด้วยสีหน้ายิ้มยิ้มอากับกริยาดูเหมือนจะลืมความขุ่นมัวที่โต้เถียงกับอิ่มดาวไปอย่างสนิทใจ แล้วสารวัตรเคยพบสิ่งปกติบนฮวงซุยเสียวิชัยบ้างหรือเปล่า ผู้กองชัยธวัฒน์ยับนายตำรวจหนุ่มขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆมันก็ฮวงซุยเก็บศพธรรมดาธรรมดา แต่ที่จะพิเศษหน่อยก็คือมันเป็นฮวงซุยที่สร้างด้วยหินอ่อนราคาแพงที่มหาเศรษฐีสร้างเอาไว้ล่วงหน้าฝังศพตัวเองก็เท่านั้นนะครับไม่เห็นมีอะไรเลย ร้อยตำรวจเอกสุรชาติตอบด้วยอากัปกิริยาปกติ อันแสดงให้เห็นว่าตัวเขาเองจะยังไม่ค้นพบปีศาจโครงกระดูกและเสียงดนตรีแห่ศพจากลาวสปีกเกอร์บนฮวงซุยเหมือนกับตัวผู้กองชัยธวัฒน์และอิ่มดาวเองอย่างแน่แน่ และเมื่อเห็นผู้กองชัยธวัฒน์นิ่งอึ้งไปนายตำรวจหนุ่มก็ย้อนถามขึ้นมาอีก เหมือนกับจะสอบถามถึงผลการเคลียร์เนินฮวงซุยแต่เมื่อคืนอยู่ในที แล้วเมื่อคืนนะครับผู้กองเจอสิ่งที่ผิดปกติอะไรบ้าง ข่าวแรกผู้กองชัยธวัฒน์ขยับจะเล่าเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนเนินฮวงซุยให้ร้อยตำรวจเอกสุรชาติฟังตามตรง แต่ก็เหมือนกับมีลางสังหรณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง ผู้กองหน้าดุจากศูนย์สงครามพิเศษก็เลยต้องขยักเหตุการณ์บางตอนเอาไว้ มันอาจจะเป็นเรื่องเหลือเชื่อหรือบางทีก็กลายเป็นเรื่องโจ๊กไปเลยแต่ผมจะบอกกับสารวัตรว่าเมื่อคืนน่ะผมโดนผีหลอกบนฮวงซุย ผู้กองชัยธวัฒน์พูดด้วยสีหน้าจริงจังแต่ร้อยตำรวจเอกสุรชาติกับหัวเราะพลางพูดด้วยท่าทางขบขัน <laughs> ครับ ไม่ใช่เพราะแต่พวกผู้กองหรอกครับที่โดนผีหลอกบนฮวงซุยอ่ะ ตำรวจสายตรวจของผมก็เคยวิ่งป่าราบมาแล้วทั้งนั้นนับครั้งไม่ถ้วนเลย แม้กระทั่งตัวในตำรวจบางคนนะก็ยังยืนยันกับผมว่าเคยใช้ปืนพกยิงร่างโครงกระดูกบนฮวงซุยแต่มันไม่ตาย ไอ้โครงกระดูกนั้นก็เดินโทงโทงเข้าใส่ แค่นั้นแหละทั้งนายและพลก็วิ่งกันป่าราบเลย นี่ผู้กองคงจะโดนมาบ้างเขาแล้วสิครับเนี่ย ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าไอ้ปีศาจโครงกระดูกนั้นใส่เสื้อเกราะใยเคมีรุ่นล่าสุดจากสหรัฐซึ่งหาซื้อในเมืองไทยไม่ได้เอาไว้ชั้นในสุดของชุดไอ้โม่งอีกทีหนึ่งเพื่อกันลูกกระสุนปืน แต่ผู้กองชัยธวัฒน์ก็ไม่สามารถที่จะบอกความลับที่ตัวเองค้นพบจากร่างอันสลบสลายของสาวกปีศาจ ซึ่งอิ่มดาวเพ่นกระบาลจนสลบนั้นได้ และยิ่งไปกว่านั้นเฉลยในร่างโครงกระดูกที่เขาและอิ่มดาวจับมาเพื่อต้องการจะรีดข่าวกรองก็สิ้นใจตายอย่างลึกลับในสำนักงานภายในคืนเดียวกันนั่นเอง เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่ผู้กองชัยธวัฒน์ทำงานอยู่ได้พิสูจน์แล้วว่าบุคคลนั้นตายด้วยสารเคมีชนิดหนึ่งซึ่งยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นสารเคมีชนิดไหนกันแน่ และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของหน่วยงานลึกลับดังกล่าวก็งงหนักยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อค้นพบนาฬิกาบังคับกับวิทยุติดอยู่ที่ข้อมือขวาของศพผู้ตาย ลักษณะของนาฬิกาถ้าไม่สังเกตดูให้ดีมันก็จะเหมือนนาฬิกาข้อมือธรรมดาธรรมดานี่เอง แต่เมื่อพลิกตัวเรือนด้านล่างซึ่งติดกับผิวหนังขึ้นมาดูแล้วจะเห็นเข็มเล็กๆทะลุโผล่ตัวเรือนออกมาทิ่มผิวหนังของผู้ตายจนมิด ภายในเข็มเล็กๆมีสารเคมีบรรจุอยู่ พอตัวนาฬิกาถูกกระแสคลื่นวิทยุส่งเข้ามาเข็ม ซึ่งซ่อนอยู่ในตัวเรือนนาฬิกาก็ทะลุพรวดออกมาทิ่มเนื้อตรงข้อมือ แล้วฉีดสารเคมีซึ่งเป็นยาพิษอย่างแรงเข้าไปใต้ผิวหนังทันที เฉลยศึกร่างโครงกระดูกซึ่งโดนผู้กองชัยธวัฒน์จับมาตายทั้งที่ยังไม่ฟื้นจากสลบ เรื่องทั้งเรื่องหน่วยงานลึกลับก็เลยไม่ได้ข้อมูลอะไรบนฮวงซุยนั่นเลยแม้แต่นิดเดียว แต่สำหรับในคืนวันนั้นนอกจากผู้กองชัยธวัฒน์จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับความลับของบุคคลทั้ง3คือนายหลังใหญ่โพกลาง มิสเตอร์คลินอีสวูดและมิสเตอร์แดเนียลว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวกัน และเขาก็ยังทราบทิศทางและเป้าหมายของมิสเตอร์แดเนียล กุญแจดอกสำคัญที่จะคลี่คลายเหตุการณ์อันลึกลับซับซ้อนนี้ได้อย่างบังเอิญที่สุด แต่สิ่งที่ผิดสังเกตอย่างหนึ่งก็คือสัญญาณวิทยุจากหลังใหญ่โพกลางหัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุกซึ่งเปลี่ยนใจมาทำงานให้กับหน่วย ซี ไอ เอ เพื่อรับจ้างค้นหาสารเคมีแล้วถูกหน่วยงาน ซี ไอ เอ บรรจุเครื่องวิทยุเอาไว้ที่หัวแหวนเพื่อให้แจ้งสัญญาณวิทยุบอกตำแหน่งที่อยู่ของตัวเองให้หน่วยเหนือทราบก็หายไปอย่างลึกลับอีกด้วยสัญญาณวิทยุของหลังใหญ่โพกลางที่แจ้งตำแหน่งที่อยู่ของตัวเองครั้งสุดท้ายก็คือ โรงสีเสียวิชัยนพกิจนราธรสกุล อาจแสดงให้เห็นว่าเสียวิชัยจะต้องอยู่เบื้องหลังของกลุ่มคนลึกลับที่บุกจู่โจมเข้าแย่งตัวหัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุกไปจากไร่ร้างกลางดง ในวันที่ตำรวจพาไปทำแผนประทุษกรรมอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ปัญหามันมีอยู่ว่าทำไมรังใหญ่โพกลาง ถึงมีใบหน้าไประไม้คล้ายคลึงกับมิสเตอร์แดเนียลถึงขนาดเป็นบุคคลคนเดียวกันถึงขนาดนี้ และก็ทำไมรังใหญ่โพกลางจึงมีลายนิ้วมือพิมพ์เดียวกับขอทานบ้าๆบอๆที่ชื่อคลินอีสวูด นี่คือปัญหาที่ผู้กองชัยธวัฒน์ปวดกะโหลกจนคิดอะไรไม่ออกอยู่ในขณะนี้ บางทีรังอาจจะโดนฆ่าตายไปแล้วก็ได้นะในขณะที่ขับรถออกมาจากโรงพักผู้กองชัยธวัฒน์ก็เงยหน้าขึ้นดูกระจกหลังแวบหนึ่งตามสัญชาตญาณอันเคยชิน และเมื่อเห็นถนนเบื้องหลังว่างปราศจากแสงไฟของรถทุกชนิดซึ่งอาจจะติดตามมาผู้กองหน้าดุก็หันไปพูดกับอิ่มดาวด้วยน้ำเสียงวิตกกังวล ก็เมื่อกลางวันเขายังช่วยพวกเราอยู่ที่ฮวงซุย ถ้าหลังเป็นคนคนเดียวกันกับนายคลินอีสวูดบ้าๆบอๆนั่นจริงนะ เขาจะต้องยังไม่ตายอย่างเด็ดขาด อิ่มดาวเอ่ยขึ้นมาด้วยความเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง และมิสเตอร์แดเนียลล่ะครับทำไมเขาถึงมีใบหน้าคล้ายคลึงกับเจ้าหลังจนดูไม่ออกว่าใครเป็นใครอ่ะ สำหรับหลังกับมิสเตอร์คลินอีสวูดบ้าๆบอๆนั่น ผมยังไม่แน่ใจเท่าใดนักอ่ะ เพราะมิสเตอร์คลินแหละผมยาวรุงรังท่าทางสกปรก ถึงใบหน้าจะคล้ายกันมากแต่คุณดาวลองดูรูปนี้สิครับ ในขณะที่พูดผู้กองชัยธวัฒน์ก็หยิบรูปภาพสีธรรมชาติ 2-3 ใบออกมาจากกระเป๋าเสื้อให้อิ่มดาวดู ปากก็พูดต่อไปอีกด้วยความมั่นใจผมจิกเอามาจากสารวัตรน่ะคุณดาวเราดูในตาของคลินอีสวูดกับนายหลังให้ดี และจะเห็นว่าดูตาทั้งสองคนน่ะแตกต่างกันอย่างได้ชัดเลย ดวงตาของหรั่งกับดวงตาของนายคลินต์คนละสีเลยเห็นไหมครับ อิ่มดาวหยิบไฟฉายส่องดูภาพถ่ายสีธรรมชาติอยู่ในมือชั่วอึดใจก็พึมพำออกมาเบาๆจริงค่ะ แต่คนทั้งสองอาจจะใส่คอนแทคเลนส์ก็ได้เดี๋ยวนี้คอนแทคเลนส์มีทุกสีใครอยากจะมีดวงตาสีฟ้าสีน้ำตาลเลือกเอาคอนแทคเลนส์ใส่ได้อย่างสบาย คุณอิ่มดาว คุณเท่านั้นที่จะพิสูจน์ว่ามิสเตอร์แดเนียลคือใคร ก็อาจจะเป็นมิสเตอร์คลินต์อีสวูดหรือมิสเตอร์หรั่งใหญ่โพกลาง นั่นก็อยู่ที่ฝีมือคุณคนเดียว จู่ๆผู้กองชัยธวัฒน์ก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเอาการเอางาน หรือเมื่อเห็นอิ่มดาวหันมาเหมือนก็จะคอยฟังแผนการต่อไปด้วยความสนใจ ผู้กองหน้าดุจากศูนย์สงครามพิเศษก็พูดต่อไปอีกอย่างยืดยาวพรุ่งนี้คุณตามไปสมัครเป็น partner ที่แซนนี่ไนท์คลับ ต่อจากนั้นหัวหน้า partner ซึ่งเป็นคนของเราอ่ะ จะส่งคุณเข้าประกบมิสเตอร์แดเนียลเอง ผมเชื่อฝีมือคุณ คุณจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามิสเตอร์แดเนียลเป็นใคร วงดนตรีภายในแซนนี่ไนท์คลับบรรเลงเพลงอย่างอ้อยอิ่งเนื่องจากเป็นเวลาหัวค่ำ และบนฟลอร์ก็มีแขกผู้มาเที่ยวออกไปยืดเส้นยืดสายกันไม่กี่คู่ ก็เลยทำให้ partner นั่งเบียดเสียดเยียดยัดกันอยู่ในห้องแน่นไปหมด หญิงสาวรูปร่างสูงโปร่งหน้าตาคมกริบ แต่งตัวชุดกระโปรงติดกันแบบชุดชาวจีน นั่งไขว่ห้างอ่านหนังสืออุดมบันเทิงฉบับจอยักษ์อยู่บนเก้าอี้ณบริเวณด้านซ้ายมือสุดของห้อง รอยผ่าข้างของกระโปรงที่เลิกขึ้นไปอย่างน่าหวาดเสียวเผยเห็นท่อนขาอ่อนขาวโพลนเหมือนงาช้าง partner ทั้งหมดในห้องซึ่งมีอยู่เกือบ50คน ไม่มีใครเคยเห็นหญิงสาวแปลกหน้านั้นมาก่อนเลย จู่ๆก่อนไนท์คลับเปิดแม่สาวตุ๊กตาจีนนั่นก็ติดเบอร์หมายเลข84ที่หน้าอกมานั่งปั้นจิ้มปั้นเจอโดยไม่สนใจใครทั้งสิ้น เด่นนะพวกเก๋ากึกบางคนมองค้อนด้วยความไม่สบอารมณ์อีหมวยนั่นเส้นใครวะ partner รุ่นเดอะสวมชุดเปลือยไหล่บริเวณเหนือต้นแขนซ้ายมีรอยสักเป็นรูปหัวใจมีตีนด้วยหมึกสีชมพูหันไปถามเพื่อนคู่หูอีกคนที่นั่งเคี้ยวหมากฝรั่งจับจับอยู่ข้างๆแล้วบุยใบให้ดูหญิงสาวแต่งตัวด้วยชุดกี่เพ้าด้วยท่าทางหาเรื่องก็ไม่รู้ว่าเส้นใครอ่ะ ก็เมื่อกี้เนี่ยว่าเห็นมันเข้าไปพบผู้จัดการตั้งนาน สงสัยจะโดนไอ้หัวเขียงโดะซะก็ไม่รู้ partner อีกคนซึ่งเห็นพฤติการตอน partner หน้าใหม่เข้าไปพบผู้จัดการซึ่งมีสมญานามว่าไอ้หัวเขียงเอ่ยปากนินทาออกมาดังๆเล่นเอากลุ่ม partner พากันหันไปมองแม่สาวในชุดกี่เพ้าเป็นจุดเดียวกัน เอ็งพูดเหมือนกับว่าเอ็งเคยโดนไอ้หัวเขียวนั่นอัดมาแล้วอ่ะอีนิด partner รูปร่างล่ำบึกเหมือนกับหมีควายซึ่งนั่งถัก knitting อยู่ข้างๆเหน็บออกมาด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม มันก็โดนทั้งหมดตู้นี่แหละวะใครเถียงกูมั่งว่าถ้ามาสมัครทำงานที่นี่ใหม่ๆแล้วจะไม่โดนไอ้เวรนั้นเก็บภาษีอายุเกือบเท่าแม่ของมันก็ยังไม่เว้น เถียงกันทำเกือกอะไรหนวกหูเว้ย partner รูปร่างสมบูรณ์อายุอานามเท่าที่มองเห็นก็ต้องเลยเลข3ขึ้นไปอย่างแน่ๆแต่ทว่าใบหน้ายังคงเหลือร่องรอยความสวยงามในอดีตเอาไว้พอให้สังเกตเห็นอยู่บ้างแต่พอโดนพอกด้วยเครื่องสำอางเข้าไปสนาเตอะมันก็สามารถทำให้แขกที่มาเที่ยวหูตาลายเรียกออกมาเป็นเพื่อนคุยพอแก้ขัดไปได้เหมือนกันเอ่ยขึ้นมาดังๆเล่นเอาทุกคนที่ผ่านการเก็บภาษีมาแล้วจากผู้จัดการต้องเงียบสนิทเป็นปลิดทิ้ง partner หน้าใหม่นั่งไขว่ห้างอ่านหนังสือรายสัปดาห์ฉบับจอยักษ์ต่อไปอีกอย่างไม่สนใจผู้ใด สายตาจ้องเขม็งอยู่บนตัวอักษร สีหน้ามีแววยิ้มนิดๆอารมณ์ดูเหมือนจะร่องลอยไปกับเรื่องราวของนักประพันธ์ที่ประดิษฐ์ประดอยวางพล็อตเรื่องอย่างเข้าถึงจิตใจของเธอนั้นหมายเลข84ทำงาน เสียง loudspeaker ที่ดังลั่นอยู่ในห้องทำให้ partner หน้าใหม่เงยหน้าขึ้นฟังนิดหนึ่งและดูเหมือนเธอจะฟังไม่ถนัดหรือจำหมายเลขตัวเองไม่ได้ก็เหลือจะเดา เพราะแทนที่เธอจะกระวีกระวาดลุกไปทำงานหญิงสาวก้มลงอ่านหนังสือรายสัปดาห์ฉบับนั้นต่อไปอีกด้วยใจจดจ่ออีดอกหมั่นไส้วะได้งานได้ทำเป็นจุยไม่อยากทำถ้ามีเงินเสือกแรดมาเป็น partner หาส้นตีนอะไรวะ partner ท่าทางเหี่ยวๆที่ชื่อนิดซึ่งจ้องอากับกริยาของ partner หน้าใหม่อยู่ตลอดเวลาเปรยออกมาดังๆอย่างจงใจที่จะหาเรื่อง มันก็ไม่ได้ผลอีกเช่นเคยสาวในชุดกี่เพ้านั่นก็ยังคงทำทองไม่รู้ร้อนนั่งอ่านหนังสือต่อไปเหมือนกับไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้น จนกระทั่งหัวหน้า partner เปิดประตูผวกเข้ามาตวาดแวกเสียงคับห้องไปหมดแม่คุณเบอร์84แขกรอจนจะแข็งตายอยู่แล้วจะทำงานหรือเปล่าไม่ทำจะได้เปลี่ยนคนอื่นสาวสวยในชุดกี่เพ้าเงยหน้าขึ้นดูหัวหน้า partner แล้วยิ้มด้วยท่าทางประจบ ยังจะยิ้มอีกเธอนั่นแหละหมายเลข84อะไรลืมกระทั่งหมายเลขของตัวเองเร็วแขกรออยู่ตั้งนานแล้ว เสียงตวาดของหัวหน้า partner ทำให้หญิงสาวในชุดกี่เพ้าก้มลงดูหมายเลขที่หน้าอกตัวเองแวบหนึ่ง และพอมองเห็นหมายเลข84ที่กลัดติดอยู่ที่หน้าอกถนัดตาก็อุทานออกมาด้วยความตกใจอุ๊ยขอโทษค่ะหนูลืม เร็วไอ้หัวแดงมันกำลังยั่วแฟนมันไม่มาร้องเพลงอ่ะเธอโชคดีมากนะไอ้หัวแดงมันเลือกเธอเร็วๆหน่อยจันจิรา หัวหน้า partner เร่งหญิงสาวให้รีบออกไปทำงานเร็วๆและพร้อมกับเอ่ยชื่อแขกที่เรียกเธอออกไปทำงานว่าชื่อไอ้หัวแดงออกมาดังๆเล่นเอาผู้หญิง partner ทั้งห้องหันมาจ้องมองดูจันจิราเป็นตาเดียวด้วยความริษยา อีหมวยมันโชคดีจังวะมาวันแรกก็โดนไอ้หัวแดงเรียกไปนั่งโต๊ะ ว่ายังไงยังไงอ่ะคืนนี้ต้องได้ทิปเป็นต่ำกว่า 2,000 แน่ๆเลย ในขณะที่หญิงสาวในชุดกี่เพ้าเจ้าของนามจันจิราหิ้วกระเป๋าออกจากห้องไป หูทั้งสองข้างของเธอก็ยังได้ยินเสียงนินทาไล่ตามหลังมาอย่างถนัดชัดเจน พอหลุดออกจากห้องหัวหน้า partner ก็คว้าแขนจันจิราและเบียดตัวเองเข้าไปกระซิบที่ใบหูหญิงสาวด้วยน้ำเสียงที่ผิดกับเมื่อกี้อย่างฟ้ากับดิน มิสเตอร์แดเนียลมาแล้วค่ะ วันนี้คุณเต็มดวงอ่ะแฟนเขาที่เป็นนักร้องไม่มา ดิฉันก็เลยเชียร์คุณให้มัน ระวังตัวหน่อยนะคะ เพราะเท่าที่ฉันรู้อะ รู้สึกว่ามันจะออบคุณออกไปข้างนอกด้วยแน่ๆไม่มีเสียงตอบจาก partner ที่ชื่อจันจิรา นอกจากประกายตาของเธอวาววับขึ้นมาเหมือนกับจะเชื่อใจตัวเอง แต่พอนึกอะไรขึ้นมาได้ก็ถามหัวหน้า partner ออกไปด้วยน้ำเสียงไม่เกินกระซิบผู้กองอยู่ข้างในนี่หรือเปล่า ขับแท็กซี่ป้ายดำอยู่ข้างนอกค่ะ เมื่อกี้เข้ามาดูคุณในห้องกระจกแวบหนึ่งแต่พอเห็นมิสเตอร์แดเนียลเข้ามาผู้กองก็เลยฉากออกไปคุมเชิงอยู่ข้างนอก หัวหน้า partner ตอบด้วยน้ำเสียงนอบน้อมและฉายไฟในมือส่องแวบเข้าไปที่โต๊ะริมสุดซึ่งมองเห็นชายฉกรรจ์หุ่นล่ำสันนั่งซุกกายอยู่เงียบๆพร้อมกับจูงแขนจันจิราเข้าไปด้วยท่าทางร้อนรนนานจังเลยผมคอยตั้งเกือบ10 นาที ภาษาไทยค่อนข้างชัดเจนแต่หางเสียงก็มีแววแปลงๆอยู่บ้างพูดขึ้นมาด้วยท่าทางไม่พอใจ เมื่อหัวหน้า partner พาจันจิราเข้าไปนั่งเคียงข้าง โธ่ดิฉันเรียกแกตั้งนาน เด็กใหม่ค่ะ ลืมแม้กระทั่งเบอร์ของตัวเอง ดิฉันน่ะต้องไปตามแกถึงในห้องกระจก ขอโทษด้วยค่ะหนูจันจิรานี่ไงมิสเตอร์แดเนียลมหาเศรษฐีหนุ่มเมืองโคราช หัวหน้า partner แก้ตัวให้กับจันจิราและพร้อมกันนั้นเธอก็แนะนำ partner หน้าใหม่ให้รู้จักกับมิสเตอร์แดเนียลด้วยวาจาที่ยกย่องถึงความร่ำรวยอยู่ในที จันจิรายกมือไหว้มิสเตอร์แดเนียลด้วยท่าทางน่ารัก ถึงแม้บรรยากาศภายในแซนนี่ไนท์คลับจะไม่สว่างนัก แต่จากแสงไฟของ lighter ที่แขกนักเที่ยวจุดขึ้นเพื่อเป็นอนัตสัญญาณเรียกบอยมาบริการก็เล่นเอาชายฉกรรจ์หน้าตาหล่อเหลาซึ่งมีผมสีแดงแจ๊ดผิดกว่าคนสามัญธรรมดาทั่วๆไป ถึงกับจ้องมองหน้า partner สาวด้วยความตะลึงลานฝากน้องด้วยนะคะดิฉันขอตัวก่อนค่ะ หัวหน้า partner พูดตัดบทและฉากแวบออกไปอย่างรู้เชิง คุณเป็นผู้หญิงจีนหรือไทยครับเนี่ยมิสเตอร์แดเนียลเอ่ยถามจันจิราพร้อมกับหันหน้าไปมองวงดนตรีแวบหนึ่งด้วยท่าทางอึดอัด ลูกครึ่งค่ะคุณพ่อเป็นจีนคุณแม่เป็นไทยเอ๊ะ ทำไมคุณแดเนียลทราบหรอคะ จันจิราพูดพลางรินเบียร์ให้มิสเตอร์แดเนียลอย่างเอาใจเครื่องแต่งกายสิครับผู้หญิงไทยอ่ะน้อยคนที่จะสวมชุดกี่เพ้าแบบคุณ ผู้หญิงไทยอ่ะขาไม่สวยสู้ผู้หญิงจีนไม่ได้ มิสเตอร์แดเนียลตอบด้วยใบหน้ายิ้มยิ้มมือข้างหนึ่งสอดลงใต้โต๊ะแล้วจับท่อนขาของเจนจิราซึ่งโผล่พ้นรอยผ่าของกระโปรงด้านข้างอย่างชนิดปากว่ามือถึง จันจิราสอดมือลงไปตะปบหลังมือของมิสเตอร์แดเนียลเอาไว้แน่น ปากก็อุทานออกมาด้วยความตกใจ อุ๊ย ถึงแม้หัวใจจะตื่นเพลิดจากการจู่โจมอย่างสายฟ้าแลบของมิสเตอร์แดเนียล แต่จันจิราก็มีสติพอที่จะใช้มือสัมผัสฝ่ามือของฝรั่งหัวแดงที่พูดภาษาไทยอย่างน้ำไหลไฟดับนั้นอย่างพินิจพิจารณาโดยเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งที่ตั้งเอาไว้อยู่ในใจ จันจิราใจเต้นตึกตึกเมื่อความสัมผัสบอกกับตัวเองว่าฝ่ามือของมิสเตอร์แดเนียลลื่นผิดปกติไปกว่ามือคนธรรมดาทั่วๆไปอย่างผิดสังเกตเห็นได้ชัดและยิ่งฝรั่งหัวแดงนั่นสอดมือข้างหนึ่งลงมาวางทับบนมือของเธอเอาไว้แล้วเธอก็สอดมืออีกข้างตามลงไปทับเอาไว้ข้างบนอีกชั้นหนึ่งแล้ว จันจิราก็แน่ใจได้ทันทีว่ามือทั้งสองข้างของมิสเตอร์แดเนียลจะต้องสวมถุงมือพลาสติกชนิดแนบเนื้อเอาไว้อย่างไม่ต้องสงสัย ทำไมมิสเตอร์แดเนียลจึงต้องสวมถุงมือ มิสเตอร์แดเนียลมีอะไรจะต้องปกปิดบนฝ่ามือทั้งสองข้าง นี่คือปัญหาที่ partner สาวเจ้าของนามจันจิราจะต้องคลี่คลายให้ได้ภายในคืนนี้ มันจะสำเร็จตามเป้าหมายหรือไม่อีกไม่กี่ชั่วโมงคงจะได้รู้กัน อย่า อย่าค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอย่ารังแกจันจิราสิคะ เมื่อเห็นมิสเตอร์แดเนียลพยายามสอดมือล้วงลงไป partner สาวหน้าใหม่หมายเลข 84 ซึ่งมาทำงานได้เพียงวันเดียวก็ละล่ำละลักปรามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆเอ๊ะ ปกติผู้หญิงที่เนี่ยทุกคนนะพอผมมานั่งโต๊ะก็แทบจะอุ้มผมนั่งขึ้นตักกันทั้งนั้นเลย คุณมีอะไรข้องใจหรือเปล่าหรือคิดว่านั่งหน้าอย่างผมไม่มีเงิน มิสเตอร์แดเนียลพูดออกมาด้วยน้ำเสียงฉุนๆมือข้างหนึ่งยกขึ้นมาจากท่อนขาของจันจิราและล้วงกระเป๋าหลังหยิบธนบัตรสีม่วงออกมาวางโครมลงบนโต๊ะปากก็พูดต่อไปอีกอย่างยโส ผมมีติดตัวมา 30,000 บาท ถ้าจะเหมาคลับและผู้หญิงทั้งหมดเนี่ย ทั้งคืนผมก็ทำได้ ก็คุณแดเนียลเคยนั่งโต๊ะกับผู้หญิงที่คลับนี้ทุกคนหมดแล้วไม่ใช่เหรอคะจันจิราสอดขึ้นมาด้วยใบหน้ายิ้มยิ้มและเมื่อเห็นมิสเตอร์แดเนียลชักมืออีกข้างออกจากท่อนขาของเธอหมดทั้งสองมือแล้วเธอก็เอื้อมมือไปหยิบธนบัตรดังกล่าวนั้นยัดคืนลงไปในกระเป๋าหลังให้ฝรั่งหัวแดงปากก็พูดต่อไปอีกอย่างเอาใจเก็บเงินเอาไว้เถอะค่ะ เงินตั้ง 2-3 หมื่นน่ะประเดี๋ยวเกิดหายไปแล้วก็เสียดายแย่ ขอประทานโทษนะคะนิสัยผู้หญิงทุกๆคนน่ะถึงไม่จะชอบใครเป็นการส่วนตัวก็ไม่ยอมหรอกค่ะที่จะให้คนนั้นน่ะมาล้วงมาควักต่อหน้าตาคนอื่นๆแบบเนี้ย ทำไมไม่พาจันจิราไปเที่ยวที่อื่นล่ะคะ หญิงสาวพูดเปิดท่าให้มิสเตอร์แดเนียลเหมือนกับจะให้ off เธอออกไปข้างนอกอยู่ในที แล้วคุณชอบดนตรีหรือเปล่า มิสเตอร์แดเนียลย้อนถามด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น ชอบค่ะ จันจิราตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน มือข้างหนึ่งฉกวูบลงไปจับท่อนขาฝรั่งหัวแดงบีบเบาๆด้วยท่าทางเอาใจ โอเค เดี๋ยวผมจะพาคุณไปฟังดนตรีโฟกัสที่โคราชโฮเทล วงเนี้ยบรรเลงเยี่ยมมากนะรอผมหน่อยนะครับ ในขณะที่พูดมิสเตอร์แดเนียลก็หยิบ lighter ขึ้นมากดแก๊สพุ่งเป็นทางยาวสว่างพึบ เล่นเอากลุ่มบอยซึ่งยืนเมียงมองอยู่ห่างๆต่างก็วิ่งกันหัวซุกหัวซุนแย่งกันเข้ามาบริการด้วยท่าทางเอาใจ เรียกหัวหน้า partner มาให้อั๊วด้วยมิสเตอร์แดเนียลพูดกับบอยห้วนๆและก็ดูเหมือนยังจะไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป หัวหน้า partner ก็เดินเข้ามาโอบกอดร่างของฝรั่งหัวแดงเงินหนาแถมก้มลงไปหอมแก้มมิสเตอร์แดเนียลแรงๆปากก็เอ่ยถามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานต้องการพบออนหรอคะ น่ากลัวจะ off ลูกน้องของออนอีกละกะมัง สบายมากออนจัดการให้ค่ะ ในขณะที่พูดมืออีกข้างหนึ่งก็ยื่นแบออกมาเหมือนกับจะขอเงินค่า off อยู่ในทีเอาไปเลยที่เหลือเป็นของออน มิสเตอร์แดเนียลพูดพลางหยิบธนบัตรใบละ500ออกมาส่งให้หัวหน้า partner หนึ่งฉบับ โชคดีจังเลย ทำงานชั่วโมงแรกก็ได้ off ซะแล้วเอาอกเอาใจคุณแดเนียลดีๆนะจ๊ะหนูจ๋าคุณแดเนียลน่ะเป็นแขกประจำไปได้แล้วหนู ก่อนจะผละออกจากโต๊ะหัวหน้า partner ก็ยังหันมาตักเตือนจันจิราด้วยความเป็นห่วง แต่พอหญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองหัวหน้า partner ก็ขยิบตาให้เหมือนกับเป็นอาณัติสัญญาณอะไรสักอย่าง มิสเตอร์แดเนียลเดินโอบเอวจันจิราออกมานอกประตู จันจิราพยายามมองหาผู้กองชัยธวัฒน์แต่ก็ไม่ทราบว่าผู้กองหน้าดุไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน รถผมจอดอยู่โน่นครับมิสเตอร์แดเนียลพูดพลางชี้มือให้จันจิราดูมัสแตงสีนมสดที่จอดตะคุ่มตะคุ่มอยู่ริมรั้ว จันจิราหันหน้าหันหลังลอกแลกอากับกริยาเหมือนกับจะหาใครสักคนหนึ่ง เมื่อไม่เห็นสีหน้าของเธอก็แสดงออกถึงความผิดหวังขึ้นมาแวบหนึ่งพนักงานเฝ้ารถ 2-3 คนของแซนนี่ไนท์คลับซึ่งเมียงมองอยู่ใกล้ๆวิ่งพลูเข้ามาช่วยไขกุญแจรถให้มิสเตอร์แดเนียลและแทนที่จะขึ้นรถก่อนเหมือนอย่างผู้ชายไทยทั่วไปมิสเตอร์แดเนียลกลับอ้อมมาเปิดประตูอีกข้างให้หญิงสาวขึ้นไปนั่งก่อนตามมารยาทของฝรั่งทั่วๆไป แล้วตัวเองจึงเดินอ้อมรถขึ้นไปนั่งขับมัสแตงคันงามออกจากลานจอดรถอย่างนิ่มนวล ดูท่าทางคุณกระสับกระส่ายยังไงชอบกล คุณจันจิรานัดใครมารับหรือเปล่าครับในขณะที่เลี้ยวรถขึ้นถนนใหญ่ มิสเตอร์แดเนียลก็หันมาถามหญิงสาวด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม เปล่าค่ะจันจิราอยู่คนเดียวเรื่องอะไรจะนัดใครมารับให้โง่อะหญิงสาวปฏิเสธแต่จิตใจอดที่จะหวั่นไหวไม่ได้ พอดูท่าทางไอ้หรั่งหัวแดงเนี่ยไม่ใช่หมูเหมือนอย่างที่เธอคิดเอาไว้ขนาดเธอหันหน้าหันหลังเพียงแวบเดียวเขาก็ยังสังเกตเห็น คุณเคยฟังคณะโฟกัสหรือเปล่าครับมิสเตอร์แดเนียลชวนหญิงสาวคุยเมื่อรถเก๋งคันงามผ่านสนามหน้าศาลากลางจังหวัด และก็ดูเหมือนว่าจันจิรายังไม่ทันจะตอบด้วยซ้ำไป มิสเตอร์แดเนียลก็ใช้มือขืนพวงมาลัยแล้วจอดรถแอบข้างทางปากก็สบถออกมาน้ำเสียงฉุนๆเอ๊ะสงสัยรถผมอะยางจะแตก ในขณะที่พูดเขาก็หมุนกระจกลงจนสุดแล้วชะโงกหน้าออกไปดูนอกรถด้วยท่าทางโมโห คงจะเห็นไม่ชัดมิสเตอร์แดเนียลก็เลยเปิดประตูรถออกไปตรวจที่ล้อทั้งสี่อยู่ชั่วอึดใจใหญ่ๆจันจิราก็ได้ยินเสียงฝรั่งเงินหนาสบถออกมาดังๆ My God ยางหลังแตกหมดเลย คุณจันจิราลงมาก่อนครับจันจิราเปิดประตูลงไปยืนข้างๆรถนึกไม่ออกเหมือนกันว่าอยู่ดีๆทำไมยางล้อหลังของมิสเตอร์แดเนียลจึงปาฏิหาริย์แตกได้พร้อมๆกันทั้งสองข้างแบบนั้น แต่เมื่อเธอเห็นรถเก๋งโตโยต้าคลาวสีทึมๆแล่นชะลอเข้ามาจอดเทียบรถมัสแตง จันจิราก็เดาเหตุการณ์ทั้งหมดได้อย่างทะลุปลุกโปร่งรถแท็กซี่ป้ายดำครับ คุณผู้หญิงจะไปไหนไม่ทราบ ผู้กองชัยธวัฒน์โผล่หน้าออกมาถามจันจิราด้วยน้ำเสียงนอบน้อมโอ้แท็กซี่ป้ายดำเหรอดีทีเดียวไอ้น้องชายเราประเดี๋ยวขอล็อกประตูรถก่อน มิสเตอร์แดเนียลอุทานออกมาด้วยความดีใจ พร้อมกับล็อกกุญแจรถด้วยท่าทางรีบร้อน ต่อจากนั้นก็จูงมือหญิงสาวขึ้นไปนั่งตอนหลังรถโตโยต้าคลาวปากก็ออกคำสั่งขึ้นด้วยอารมณ์ที่แจ่มใสขึ้นกว่าเดิมจนสังเกตเห็นได้ชัด โคราชโฮเทลน้องชาย โอ้โห คุณพูดภาษาไทยชัดเจนเลย ผู้กองชัยธวัฒน์ซึ่งอยู่ในคราบแท็กซี่อุทานออกมาพร้อมกับชำเลืองดูหน้ามิสเตอร์แดเนียลในกระจกหลังแวบหนึ่ง มิสเตอร์แดเนียลสอดมือข้างหนึ่งวางพาดพนักเบาะ แล้วดึงศีรษะจันจิราให้พิงท่อนแขนด้วยอากัปกิริยานิ่มนวล ปากก็หัวเราะอย่างชอบอกชอบใจกับคำยกยอของโซเฟอร์แท็กซี่นั้น คุณน่าจะถามดิฉันก่อนน่ะรถแท็กซี่เมืองโคราชนะไม่น่าไว้ใจนะคะจันจิรายื่นปากเข้าไปกระซิบที่ริมใบหูของมิสเตอร์แดเนียลด้วยน้ำเสียงเป็นเชิงตำหนิไกลๆคุณไม่ต้องกลัว โซเฟอร์พวกนี้ไม่มีพิษสงอะไรหรอกครับเจอคาราเต้ของผมเข้าไป 2-3 ทีขี้คลานจะเผ่นแนบไปเท่านั้นนะ มากับมิสเตอร์แดเนียลศิษย์เอกบรูซลี คุณจันจิราไม่ต้องกลัว มิสเตอร์แดเนียลซุกจมูกเข้าไปที่ซอกคอของหญิงสาวอย่างถือโอกาส ปากก็กระซิบอู้อี้อวดอ้างสรรพคุณตัวเองในเชิงคาราเต้ออกมาด้วยความภาคภูมิใจ จันจิราสอดมือลงไปคว้าข้อมือของฝรั่งจอมลวดลายซึ่งล้วงขวับเข้าไปตามรอยผ่าของชุดกี่เพ้า แต่ไม่ทันการเสียแล้วเพราะฝ่ามือของมิสเตอร์แดเนียลเลื่อนปรูดเข้าไปอยู่ในหว่างขานั่นเสียก่อนสัญชาตญาณทำให้หญิงสาวหนีบเข่าตัวเองแน่นตึบฝ่ามือของฝรั่งหัวแดงก็เลยโดนบีบอยู่ภายในหว่างขานั่นเอง อุ๊ยอย่าค่ะอายคนขับรถ จันจิราละล่ำละลัก แต่แล้วคำพูดของเธอก็หยุดชะงักเป็นปลิดทิ้ง เมื่อมิสเตอร์แดเนียลฉกริมฝีปากเข้ามาประกบปิดปากเธอเอาไว้อย่างแนบสนิท แถมยังบดขยี้อย่างเมามัน เหมือนกับจะให้ปลายลิ้นของเขาแทรกสำแหละเข้ามาอยู่ในอุ้งปากของเธออยู่ในที จันจิราใจหายวาบ ริมฝีปากเม้มสนิทตามสัญชาตญาณ ไรฟันทั้งสองขบกันแน่น ไม่ยอมให้ลิ้นมิสเตอร์แดเนียลล่วงล้ำเข้าไปได้ง่ายๆ เมื่อเห็นว่าจูบริมฝีปากไม่ได้ผล ฝรั่งจอมลวดลายก็เลื่อนจมูกลงมาที่หน้าอกแล้วไซอย่างบ้าคลั่งเล่นเอาจันจิราถึงกับงอตัวด้วยความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูก เสียงรถเบรกดังเอียดทำให้ทั้งสองผละออกจากกัน ถึงแล้วครับ โซเฟอร์พูดด้วยน้ำเสียงนอบน้อมพร้อมกับเปิดประตูลงไปยืนข้างๆรถ เฮ้ย นี่ที่ไหนวะ มิสเตอร์แดเนียลอุทานออกมาด้วยความตกใจ เมื่อมองเห็นภูมิประเทศนอกรถถนัดตา โคราชเหมือนกันเว้ย แต่ไม่ใช่โคราชโฮเทล ลงมาไอ้สัตว์ ลงมาทั้งสองตัวนั่นแหละ โซเฟอร์ร้องคำรามด้วยน้ำเสียงกระหายเลือด อ๋อ มึงเอากูมาจี้เหรอ แบบนี้ก็สวยสิวะ ประเดี๋ยวมึงจะรู้ฤทธิ์คาราเต้ มิสเตอร์แดเนียลคำรามออกมาเพราะก็เปิดล็อกประตู กระโจนผางออกไปเต้นกาอยู่นอกรถ